สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Google Drive นะคะ เราได้บอกเกี่ยวกับ Google Drive ไปแล้วว่ามันเป็นเหมือนแหล่งเก็บข้อมูลออนไลน์ของเรานะ เราสามารถสร้างแฟ้มจัดการแฟ้มต่างๆ แล้วก็สร้างไฟล์เข้าไป วิดีโอนี้อาจารย์จะมาเน้นเรื่องการ แชร์ การใช้งานร่วมกับคนอื่น อย่างที่บอกคือมันเป็นการทำงานออนไลน์ เพราะฉะนั้นแต่ละไฟล์แต่ละโฟลเดอร์มันก็จะมี ยู อาร์ แอล ของมัน ถูกไหมคะ เราสามารถแชร์ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไปให้คนอื่นทำงานร่วมกับเราได้ อ่ะ อ้าวอาจารย์ดีจังเลยนะ แต่มันอันตรายไหม อันตรายมากนะคะ เพราะว่าอะไร การที่เราแชร์เนี่ย ถ้าเราไม่เซตตั้งสิทธิ์ให้ดีนะ เราตั้งสิทธิ์ให้เพื่อนคนนี้แก้ไขได้ เราเพื่อนบอกว่าขอดูไฟล์หน่อย จะเอามาเอ่อดูไม่ลอกหรอก แล้วจะได้ส่งงานอาจารย์นะคะ เป็นไฟล์การบ้าน ส่งไปให้เพื่อนเกิดอะไรขึ้น เพื่อนคนนี้ก็ดีแหละ ก็ไม่ได้ลอก นั่งทำตาม นั่งทำตามไป แต่มีเพื่อนอีกคนนึงมาขอเพื่อนคนนี้ นะ ขอดูหน่อยทำยังไง เขาก็ไม่ส่งไฟล์ตัวเอง เขาส่งเพื่อไฟล์ของเราไปให้เพื่อนคนนั้น นะ ถ้าเราไม่ตั้งสิทธิ์ให้ดี เพื่อนคนนั้น อาจจะเป็นคนไม่หวังดี อาจจะเอาไฟล์นั้นไปส่งอาจารย์เลยก็ได้ เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนชื่อตัวเองเฉยๆ แล้วก็งานเราส่งเลยนะ อันตรายมาก เพราะฉะนั้นการ การทำงานร่วมกันกับผู้อื่นด้วย Google Drive เนี่ย เราจะต้องเซต สิทธิ์ให้ดีๆ การเซตสิทธิ์นะคะ มันจะมีเมนูสองที่ ข้างบนตรงนี้นะคะ ไอ้ตัวเครื่องหมายตรงนี้มันจะเป็นการบอกว่าเราสามารถเอาลิงก์ของ Drive นี้ นะคะ ลิงก์ของ Drive นี้ นะคะไป ให้กับผู้อื่นได้ เห็นไหมคะ Copy link เข้าไปได้เลย นะ ตรงนี้นะคะ มันเป็น General Access ก็คือการเข้าถึงทั่วไป ถ้าใครมีลิงก์นี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เราบอกว่าอ่ะถ้ามีลิงก์นี้นะ เราให้แค่คนที่มีลิงก์นี้สามารถเปิดไฟล์นี้ได้ แปลว่าทุกคนที่มีลิงก์นี้เหมือนที่อาจารย์บอกอะเอ้ย เพื่อนคนนี้ส่งไปให้คนนั้นคนนั้น มันก็จะเอาลิงก์นี้ไปเปิดได้หมดเลย นะ แต่ถ้าเราบอกว่า โอ้โห อันตรายจังเลยอาจารย์ ใช่ค่ะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้ใช้ตัวนี้ anyone with the link เหมือนกันไหม เหมือนกัน ไอ้คนที่มีลิงก์นี้ก็สามารถ นะทำอะไรแต่ตรงเนี้ยถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะเซตสิทธิ์ได้ เห็นไหมคะ เซตสิทธิ์คืออะไร เซตสิทธิ์ว่าให้เขาดูอย่างเดียว ให้เขาคอมเมนต์ได้อย่างเดียว หรือให้เขาแก้ไขได้ เรามาเลือกสิทธิ์ตรงนี้แล้วค่อย copy ลิงก์นี้ส่งไปให้คนอื่น ถ้าเราบอกว่ามันเป็นงานกลุ่ม ถ้าเป็นงานกลุ่มทำไงคะ เขาก็ต้องสามารถแก้ไขไฟล์นี้ได้ ถูกไหม เราก็จะต้องใส่เป็นให้เขาเป็น editor แล้วก็ copy ส่งไปให้เขา อันเนี้ยมันจะเหมาะตอนไหน มันจะเหมาะตอนที่เราต้องแชร์กับคนเยอะๆ ให้เขาดูอย่างเดียวคนเป็นร้อยคนเนี่ย เรา copy ลิงก์นี้แล้วก็แจกเข้าไปในกลุ่มแชท Facebook กลุ่มแชท ไลน์ได้เลย ถูกไหมคะ Copy ลิงก์ตัวนี้ ลิงก์ตัวนี้มีหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ ลิงก์ตัวนี้มันก็จะมีหน้าตาเหมือน ยู อาร์ แอล อะค่ะ เนี่ยเราแปะปั๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลิงก์เหมือน ยู อาร์ แอล เลย ไปที่ Google Drive ของเรา โฟลเดอร์ที่เราแชร์ กดปั๊บ อ่า มันก็จะมาที่นี่เลย เห็นไหมคะ นะ อันนี้คือความน่ากลัว ถูกไหม เราแชร์ตรงนี้ เราอยากได้ลิงก์ไฟล์นี้ ก็มากดลิงก์ตัวนี้ แล้วก็เลือก เราจะให้เขามีสิทธิ์ยังไงบ้าง นะ ถ้าเราบอกว่า โอ้โห ทำกันแค่ห้าคนน่ะ นะ หรือสิบคน อาจารย์แนะนำว่าให้ใช้การเพิ่มอีเมลเขาเข้าไป เพราะอะไร ถ้าคนไม่มีอีเมลนี้ ก็ไม่สามารถทำอะไรกับไฟล์นี้ได้ นะ เราเป็นการเพิ่มสิทธิ์โดยระบุตัวตนของเขานั่นเอง นะ การเพิ่มสิทธิ์โดยโดยระบุตัวตนเนี่ย เราจะต้องใช้อีเมลที่เขาเข้าถึง Google Drive ได้ นะคะ ถ้าเราเป็นอีเมลมหาลัย มหาลัยซื้อเอ่อสัญญากับ Google ไว้ เราก็จะสามารถใช้มันได้ เห็นไหมคะ การเพิ่มอีเมลนะคะ ของเราเพิ่มครั้งแรก เราจะไม่มี list เหมือนเมื่อกี้ของอาจารย์ เห็นไหมคะ เราจะต้องพิมพ์อีเมลเข้าไปเอง เราก็นั่งกดอีเมลเพื่อนทีละคนเลย ขอให้เพื่อนส่งอีเมลมาให้ แล้วก็เพิ่มทีละคน แต่ถ้าเคยพิมพ์ไว้แล้ว มันจะขึ้นเป็น list ให้เราเลือกแบบนี้ พอเราเลือกเสร็จ อ่า เป็นงานกลุ่ม เราจะให้เขาทำอะไรได้บ้าง เราให้เขาแก้ไขได้ แต่ถ้าเพื่อนกลุ่มอื่นอยากดูล่ะ อยากขอดูนะ เราก็สามารถให้เขาเป็น viewer ได้ ส่งงานให้อาจารย์ตรวจนะคะ ก็สามารถให้อาจารย์คอมเมนต์ลงไปได้ อาจารย์จะสามารถคอมเมนต์เป็นส่วนๆของไฟล์ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้สิทธิ์เขาอย่างไร แล้วเราก็ send อีเมลไปให้เขา ตรงนี้ถ้าเราติ๊กตรงนี้มันจะส่งอีเมลไปอัตโนมัติเลยไปที่ inbox ของเขาบอกว่า อ่ะ คุณมีไฟล์นี้นะ ถูกแชร์มาจากอีเมลนี้นะ ให้คุณสามารถเข้าไปดูได้ แต่ถ้าเราบอกว่ามันเป็นอีเมลของฉันเองนี่แหละ ไม่ต้องส่งอีเมลมาหาฉันหรอก แค่กดแชร์ตรงนี้ นะ คนที่มีเอ่อคนที่เราใส่อีเมลเข้าไปอ่ะเขาจะมองเห็นไฟล์ของเรา อ่า อย่างเมื่อกี้นี้อาจารย์แชร์เข้าไปที่อีเมลมหาลัยของอาจารย์ถูกไหมคะ อาจารย์เปิด Chrome แล้วก็ล็อกอินมาที่อีเมลมหาลัยของอาจารย์ แล้วอาจารย์ทำไงคะ อาจารย์มาที่เมนู Share with me ค่ะ แล้วก็หาไฟล์เมื่อกี้นี้ นะคะ เมื่อกี้นี้มันชื่อว่า contact information เห็นไหม อยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงนี้เราจะเห็นเลยนะคะว่านี่ไง Account นี้เป็นคนแชร์ไฟล์โฟลเดอร์นี้มาให้เรา แชร์มาให้เราเมื่อไหร่ นะคะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูได้ ตามที่เขาแชร์มาให้เรา นะคะ เมื่อกี้อาจารย์แชร์ นะคะ ให้เขาสามารถ แก้ไขข้อมูลได้ ถูกไหมเห็นไหมเป็น editor เพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาตรงนี้เขาสามารถเอาไฟล์มาใส่เพิ่ม ลากไฟล์มาใส่เพิ่มได้ เห็นไหมคะ มันก็จะอัปโหลดไฟล์เข้าไป มาแล้ว เรากลับมาที่ Drive ของเรา นะ เข้าไปดู เราก็จะเห็นไฟล์ที่เขาใส่เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะเห็นว่าใครเป็นคนเพิ่ม นะคะ อันนี้คือการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากคือการสร้างโฟลเดอร์ นะ ถ้าอย่างเมื่อกี้ โอ้โห เพื่อนเอารูปอะไรมาแทรกเราก็ไม่รู้เลย ถูกไหมคะ เราบอกเพื่อนไว้ก่อนนะคะ เอ้ย ถ้ามีอะไรนะคะ เอ่อ หลักฐาน รูป บัตร ประชาชน อย่างเงี้ย เราก็บอกให้เขาสร้างเป็นโฟลเดอร์ หรือเราสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้ แล้วบอกให้เขาเอาไฟล์ไปใส่โฟลเดอร์นี้นะ อย่าใส่มั่ว ไม่งั้นมันจะเยอะไปหมดเลยนะคะ เราก็จะมีการทำงานร่วมกันได้ละ อันนี้คือเรื่องของการแชร์ นะคะ อันนี้มาดูเรื่องของการแชร์อย่างที่บอกคือมันมีเมนูสองที่ ถูกไหม ถ้าเราเลือกไฟล์ไหน เมนูมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้ในการแชร์ หรือเราบอกว่า เออ เนี่ย นะคะ เราไม่อยากใช้เมนูข้างบน เราใช้เมนูด้วยการคลิกขวาก็ได้ เห็นไหมคะ มันก็จะมีเมนูเดียวกันเลย แชร์กับ get link ตรงนี้ นะคะ อย่างที่บอกถ้าเป็นไปได้ พยายามเพิ่มด้วยอีเมลดีกว่า นะ ถ้าไม่จำเป็นอย่ามาใช้ไอ้ตัวนี้เลย นะคะ มันอันตราย นะ อ่ะ คราวนี้นิดนึง ถ้าเราใช้อีเมลมหาลัย นะ ข้อดีของอีเมลมหาลัยคืออะไร นะ เวลาเราแชร์ หรือ get link นะคะมันจะมีให้เลือกตรงนี้ที่ไม่เหมือนกับ Google ทั่วไป คือเราจะแชร์กับคนที่ใช้อีเมลมหาลัยของเราทั้งหมดอย่างเช่น เอ้ยอาจารย์สอนอะไฟล์นี้อาจารย์อยากให้เออนิสิตซึ่งอาจารย์สอน สองร้อย คน เข้าถึงแก้ไขได้ อาจารย์ก็มาใช้เลย โอ้ยสองร้อย คนอาจารย์ไม่แคร์หรอก ไฟล์นี้หายก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจารย์ก็จะใช้เลือก option ตรงนี้นะคะคนที่อยู่มหาลัยเดียวกัน อยากให้เขาทำอะไรได้ ดูได้อย่างเดียว นะหรือนะคะเป็นแก้ไขได้ นอกจากนี้เราจะให้เขาค้นหาได้ด้วยไหม หรือเขาจะต้องมีลิงก์เท่านั้นนะ เขาถึงจะแก้ไขได้ อาจารย์ก็จะทำให้มันยากหน่อย ค้นหาไม่ได้ ต้องมีลิงก์ เราต้องเอาลิงก์มานะ มันก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราว่า เอ้ย เขาก็ค้นหาได้หน่อยเถอะ เพราะว่าไม่งั้นก็ต้องมาถามอาจารย์ขอลิงก์ใหม่หน่อย ขอลิงก์ใหม่หน่อยอะ เราก็ใส่ตัวนี้เลย แล้วเราก็บอกเขาค้นหาไฟล์ contact information นะ ต่อไปนี้ copy ลิงก์ไปด้วยนะ แล้วก็ done copy ลิงก์ตัวเนี้ย เราก็ไปใส่ในแชทนะคะ ใน ไลน์ ของเรา ส่งไปให้เพื่อนในกลุ่ม หรือจะโพสต์ใน Facebook ให้เขาเข้าถึงได้ อันนี้คือเรื่องของการแชร์นะคะ แล้วก็จัดการไฟล์ต่างๆนะ อาจารย์เรื่องบทนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะอะไร เพราะเราจะต้องแชร์การทำงานกับคนอื่นน่ะ พอมันเป็นการทำงานกับคนอื่น อาจารย์ก็อยากให้ระวังนิดนึง ไม่ใช่ทุกคนจะหวังดีกับเรา หรือเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ คนนี้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะ เขาอาจจะเผลอลบไฟล์ไปนะคะ <coughs> เราสามารถนะคะ เราสามารถเซตได้ เพราะฉะนั้นเซตนิดนึงนะ แล้วมันก็จะเห็นเนี่ย ถ้าเรากดที่เมนูตรงนี้เห็นไหมคะ activity ของโฟลเดอร์ เราก็จะเห็นว่า เอ้ย ใครมาทำอะไรตอนไหน เห็นไหมคะ เราจะเห็นการทำงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลางานกลุ่ม อาจารย์สั่งให้ใช้ Google Drive หรือเอ่อต่างๆ เพื่อที่อาจารย์จะดูด้วยว่าใครทำอะไรตรงไหนบ้าง เห็นไหมคะ มันจะเห็นหมดเลยนะคะว่าเคยมีการทำงานอะไรบ้างนะคะ แล้วเราสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่างั้นเถอะนะอันนี้คือเรื่องของตัวการแชร์ต่างๆนะการเพิ่มสิทธิ์นะคะ คราวนี้เราบอกว่า เอ้ย อาจารย์ เออ ลดสิทธิ์ได้ไหม ได้ค่ะ ก็มาจัดการตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเขาออกได้เลยเห็นไหมคะ หรืองานกลุ่มตัวนี้มี deadline เราก็ใส่ expiration วันหมดอายุที่เขาจะเป็น editor ได้นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ นิดหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูชัดๆตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ นะคะ เราสามารถดู information เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ทำไมอาจารย์มีเมนูด้านขวา มันอยู่ตรงนี้เราสามารถกด i ตัวนี้นะคะ เพื่อเห็นข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับไฟล์ว่าเราแชร์ให้ใครบ้างนะหรือใครทำงานอะไรในโฟลเดอร์นี้เราบ้าง อยู่ที่ activity ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาจัดการ access ได้นะเอาคนนี้ออกเปลี่ยน เราบอกว่าคนนี้เป็นเจ้าของเราอยากเปลี่ยนเจ้าของได้ไหม การเปลี่ยนเจ้าของอันตรายนิดนึงนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเจ้าของไปให้คนอื่นปุ๊บ แปลว่าเราจะไม่สามารถเพิ่มสิทธิ์อะไรได้แล้ว เราอาจจะไม่แก้ไขได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอันตรายมาก ถ้าไม่จำเป็นอย่าไป transfer ownership ให้ใคร ความเป็นเจ้าของไฟล์ตัวนี้ให้ใครนะ ถ้าเราบอกว่างานกลุ่มตัวนี้เสร็จแล้ว เราจะเอาเพื่อนคนนี้ออก หรือเพื่อนคนนี้ย้ายกลุ่มไปอยู่กับคนอื่นนะ เราก็จะสามารถเอาเขาออกจากสิทธิ์ตรงนี้ได้เห็นไหมคะ กดตรงไหนคะ กดตรงนี้ แล้วก็มาที่ remove access นะ ปรับออกได้เลย อันนี้เราเป็นเจ้าของ ถูกไหมคะ ถ้าเราไปเพิ่มนะก็มาเพิ่มคนนี้นะ เราจะให้เขาเป็นอะไรนะ แก้ไขได้ เซ็นไปปุ๊บ มันก็จะมาแล้ว เห็นไหมคะ คนนี้แก้ไขได้ จัดการสิทธิ์นะ จัดการสิทธิ์กดเมนูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราโอนสิทธิ์มาให้คนนี้ปุ๊บ เราจะไม่สามารถเพิ่มอะไร เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ถ้าเราต้องไปขอให้คนเนี้ยเป็นคนแก้ให้เราว่า เอ้ย โอนสิทธิ์คืนมาหน่อยนะ หรือเพิ่มให้ฉันเป็นคนแก้ไขได้ด้วยหน่อย แต่ถ้าเราไม่รู้จักเรากดอีเมลผิดอ่ะ คือไฟล์นี้เราไปทำอะไรมันไม่ได้ละ ฉะนั้นเช็คดีๆ ก่อนที่จะกดปุ่ม transfer ownership โอเคไหมคะ อ่า อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราอยากจัดการสิทธิ์เรากดที่นี่ก็ได้ เห็นไหมคะ เมนูเดิมจะขึ้นมา หรือเรากดคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วไปที่แชร์ และก็ get link เมนูนี้ก็จะขึ้นมาเหมือนกัน หรือเรามาที่ information hide detail เพิ่ม detail ตรงนี้ มันก็จะมี detail เกี่ยวกับสิทธิ์จัดการสิทธิ์ตรงนี้ได้เหมือนกันฉะนั้นการจัดการสิทธิ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยใน Google Drive มันก็เลยมีฟังก์ชันให้เราเข้าถึงเมนูนี้ได้หลายที่นะคะ อันนี้คือเรื่องของการจัดสิทธิ์ต่างๆ แล้วเราอยากดูว่าเพื่อนคนไหนมาช่วยทำงานกลุ่มตรงไหนบ้าง ใครมาแก้ไขอะไรนะ ก็มาดูที่ activity ตัวนี้ได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมอันนี้คือเรื่องของการแชร์นะคะ อย่าลืมเวลาแชร์มันเป็นลิงก์ copy link มันเป็นเอ่อ text file น่ะ มันเป็นไฟล์นะคะ มันเป็น copy link เพราะฉะนั้นเราต้องเอาลิงก์ไปแปะให้เขา ไม่ใช่เราบอกว่า อ่ะ ก๊อปแล้ว เอา เอาไงต่อล่ะอาจารย์ ก็ไปแปะในแชทข้อความหรือในกลุ่ม Facebook ข้อความก็ได้นะคะ อันนี้คือเรื่องของการทำงาน โดยการทำงานบน Google Drive ด้วยการทำงานหลายๆคนร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ พื้นฐานที่ดีตั้งชื่อโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ สร้างมาตรฐานไว้อะว่าการทำงานร่วมกันตรงนี้เราจะมีไฟล์ไหนที่เราทำงานร่วมกันบ้าง และถ้ามีรูปหรือมีวิดีโอจะให้อัพลงในโฟลเดอร์ไหน สร้างโฟลเดอร์ให้ครบนะคะ สร้างโฟลเดอร์ให้ครบ เพื่อนจะได้ทำงานไม่มั่ว ไม่งั้นทุกคนจะเอาไฟล์เป็นร้อยเป็นพันมาใส่ตรงนี้ มันก็จะทำงานยาก ใช่ไหมคะ อันนี้คือเรื่องของการการจัดการไฟล์ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็เรื่องของการแชร์ เมนูของการแชร์เลือกโฟลเดอร์หรือไฟล์ที่เราต้องการแชร์ก่อน แล้วมันก็จะมีเมนูขึ้นมาให้ หรือกดคลิกขวาก็จะมีเมนูแชร์หรือ get link ตรงนี้ ถูกไหมคะ การที่เราแชร์และ get link แบบนี้คือการที่เขาจะเห็นไฟล์ออนไลน์ ไฟล์ล่าสุด เราบอกว่าอาจารย์ก็แชร์แบบนี้ไม่ได้หรอ ก็ดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ส่งไฟล์ให้เพื่อน ได้ค่ะ คุณส่งไฟล์ให้เพื่อน แต่ถ้าเราแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อนจะเห็นไฟล์เก่านะ เพื่อนจะไม่เห็นไฟล์ใหม่ ถูกไหม ไฟล์ปัจจุบัน การแชร์แบบนี้คือการที่เขาจะเห็นไฟล์ปัจจุบัน เราก็จะเห็นไฟล์ปัจจุบันที่เขาแก้ไขเพิ่มเติมให้เราด้วยนะ ทำงานไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้ ถ้าเราอยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติม กดที่ปุ่ม i วงกลมตรงนี้ก็จะเห็นการทำงานของคนในโฟลเดอร์นี้ว่าใครทำอะไรบ้าง Detail เกี่ยวกับการแชร์ เกี่ยวกับไฟล์ว่าสร้างโดยใครนะคะ ใครเป็นเจ้าของ เห็นไหมคะ อันนี้คือเรื่องของเอ่อการทำงานร่วมกันกับคนอื่นบน Google Drive วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ